สวัสดีครับผมพบกับ 777 มีสล็อตนะครับวันนี้นะครับผมก็อยู่กับเกม Candy Village นะครับผมหรือว่าชื่อภาษาไทยแปลตรงตัวนะครับก็คือหมู่บ้านขนมนั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับก็มีเงิน 200,000 บาทนะครับผมเราจะปั่น max bet แล้วกันนะครับอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับสำหรับของค่าย PP นะแล้วเราก็ ผมคิดดูก่อนว่าจะเปิดดีไหมผมว่าผมมั่นใจอยู่แล้วอะว่ายังไงมันก็เข้าผมขอไม่เปิดแล้วกันนะไปเปลืองตังค์ครับเปลืองตังค์ครับผมไปเปิดโปรครับผม <coughs> อันนี้นะครับใช้ scatter นะครับผม4ตัวนะครับ เกมก็จะคล้ายๆกับพวกพีระมิดพวกอะไรพวกเนี้ยอู้แต่ไม้นี้มันไหลอ่ะเฮ้ย21,000นะครับไม้เมื่อกี้ เราเล่น bet 3,000นะเลยไม่ขึ้นแบบพวก max win เลยนะครับแต่ตอนนี้ก็ <laughs> เริ่มขาดทุนแล้วนะครับผมเราต้องการ free spin เข้าเพื่อกอบกู้สถานการณ์ตอนนี้น้ำเต้ามาไหมน้ำเต้ามาครับ โอเคเขาเรียกว่าอะไรผมเรียกลูกชิ้นแล้วกันนะเหมือนลูกชิ้นแต่จริงๆมันก็ไม่ใช่ลูกชิ้นหรอกมันเป็นของหวานนะครับผม ผ่านไปเกือบ20 spin นะครับตอนนี้ free spin ยังไม่เข้านะ ซาลาเปามาโอเคซาลาเปามีอะไรอีกสตรอเบอรี่เหรอโอเคสตรอเบอรี่มาฮะ โอเคตอนนี้ scatter นะครับขาดหนึ่งตัวผมว่าไงเข้าสวยครับผมเข้าไปนะดอกนี้นะครับผมสวยไป ไม้นี้มีมูลค่า 300,000 บาทเลยทีเดียวนะแต่ตอนนี้เรามีแค่10,000 เดียวเองนะ <laughs> ได้จากการที่ รอบ free spin ตกเมื่อกี้นะครับมาอีกหนึ่งหน่อยดิมาอีกหนึ่งหน่อยมาอีกหนึ่งหน่อย scatter มาอีกหนึ่งครับมาอีกหนึ่งโอ้โหไม่มาว่าแต่คูณ15เอาเรื่องอยู่ไม้นี้นะครับผม 114,750 บาทนะครับ เอาเรื่องจัด3หมุนสุดท้ายว่ายังไง อย่าอั้นแค่นี้นะ มีตัวคูณอีกไหมมีตัวหล่นอีกไหมโอเคมีอะไรอีกไหมโอ้คูณ38เลยนะเอาเรื่องนะครับผมโอ้ไปนี้ไปเกือบ 300,000 นะ เกือบ 300,000 เอาเรื่องจัดเลยนะครับผมไปกดเลยคิดตังไปเลยนะครับไม้นี้ยังไม่จบนะตอนนี้เรามี 450,000 แล้วนะครับผมสำหรับกำไรไม้นี้ เอาจัดว่าตัวคูณตกมาไหมตัวคูณ ชิ้น ลูกชิ้นมาอีกแล้วตัวคูณมาตัวคูณมาตัวคูณ8ก็เอาคูณ8ก็แสนกว่าอยู่นะครับผม 118,800 บาทนะฮะตอนนี้แตกไปครึ่งล้านแล้วนะครับแล้วก็จบนะครับผมโอเคสวยนะครับสำหรับไม้นี้นะครับผมได้มาครึ่งล้านเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะรีบหมุนไปไหนเนี่ยผมยังไม่ได้พาก <laughs> ผมยังพากไม่เสร็จเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมแตกแล้วก็แยกทางกันแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปใครที่ยังไม่กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยเด้อเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ